ที่ให้ตัวเองเนี่ยต้องไปประจำ แล้วด้วยไลฟ์สไตล์ของคุณหมอท่านเนี่ย เป็นคนที่ชอบบรรยากาศแนวธรรมชาติ เขาก็ตั้งเป้าหมายเลยว่าเนี่ยเรียนจบแล้วเนี่ย ประจำโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะขอโรงพยาบาลประจำต่างจังหวัดแถวชนบทหน่อยที่มัน
นั่นแน่มาแล้วหนึ่งตัว
รายล้อมด้วยป่าเขาแล้วก็ตามธรรมชาติก็ไปเสาะแสวงหาจนไปเจออยู่หมู่บ้านหนึ่ง ก็ตกลงกันก็เข้าไปถามหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งบ้านมันจะอยู่ตรงบริเวณบนดอยครับผม ก็ประจวบเหมาะก็ไปถามเขาว่าเฮ้ยเนี่ยลุงผม เป็นหมอจบใหม่ก็อยากจะถามลุงว่าหมู่บ้านลุงเนี่ยยังแบบยังต้องการหมออยู่ไหม ก็พอดีหมู่บ้านนี้ขาดแคลนหมอพอดีก็ตกลงนัดกันว่าจะมาวันไหนวันหนึ่ง หมอก็หมอก็
พี่รวยไม่ออกกล้องเหรอพี่รวย พี่รวยอยู่ไหนเนี่ย
จนถึงวันเดินทาง คือตัวคุณหมอเองเขาก็แบบเหมือนประมาณอารมณ์ชิวๆพี่ก็นั่งรถไฟไปกินบรรยากาศไปเรื่อยจนไปถึง พอไปถึงปลายทางก็เจอคุณลุงคนหนึ่ง
แต่หาพี่รวยไม่เจอนะ
ก็รออยู่ที่สถานี
พี่รวยอยู่ไหนไม่รู้ น่าจะอยู่ใต้เตียงนี่แหละ
โดยที่คุณหมอเนี่ยเขาก็เอามอเตอร์ไซค์คันแก่ๆคู่ใจเขามาด้วยมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งซึ่งสภาพมันก็ไม่ได้ใหม่มากนะก็คือแบบว่ามันก็พอวิ่งได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้วิ่งได้แรงมากแต่เป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจเขาพาด้วยคันหนึ่งก็เจอคุณลุงรออยู่แล้วก็ถามว่าอ้าวหมอใช่หมอไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยผมอ่าหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยผมมารับใช่หมอที่จะมาหมู่บ้านเราไหมแต่หมอว่าใช่ใช่ใช่
แต่ฟังเดอะช็อคอยู่นะทุกคน อันแน่ <laughs> ไอตัวนี้โผล่มาไงเนี่ยฮะ คนนี้โผล่มาไง
ลองไปไปถึงก็
อ่ะ
จนประมาณสักน่าจะดึกมาก
แม่
ระหว่างทาง ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ มันก็ไปไปด้วยป่าทั้งสอง
อืมดูทำเสียง
ขณะที่ขับอยู่
ตัวนี้นอนทับขาค่ะนี่
อีตาลุงที่นั่งมากับหมอ
นอนทับขาตัวนี้ว้าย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 ตะกะดีตะกะดีดีดีตะกะดีดีดีตะกะดีดีดีเอ๊ะจุ๊บจุ๊บ
คนที่ไม่รู้จักกันนะก็
อื้อหือ
คงแบบไม่อยากจะคุยอะไรมากก็ไม่เป็นไรก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจน อยู่ๆคุณลุงเนี่ย ก็บอกหมอว่าเออเนี่ยหมอถ้าเกิดว่า
เนี่ยตั้งท่าจะมุดอีกแล้วทุกคน เอา อยากมุดไหม
คือเจออะไรแปลกๆหมอนิ่งไว้เงียบไปก่อนเลย
อืมเอาสิอ่ะ ไม่เอาไม่มุด
ด้วยความที่คือหมอเขาไม่ได้เจอไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้ไงเขาก็เลยย้อนถาม
<laughs> ปกติตานอนไงคะ เอามา
คุณลุงไปบอกไงลุง
ทางนี้
ไงอะผีเหรอผีมาหลอกลุง
เออมา ใกล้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 
เขาก็พูดประมาณ
ใกล้ใกล้ๆอึ๊บโอ้โห ตัวก็หนัก อุ้ย
ซ้อนท้ายอยู่ก็
เหนื่อยใจ
เขาหันไปมองสังเกตสีหน้าลุงที่
เดินคลานมาทางนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม นั่นน่ะโอ๊ยตายแล้วไปเหยียบพี่รวย นั่นคลานมุดออกแล้ว ตาก็ลืมนึกไปเนาะ ดูนี่นูนนูนใช่นี่ <laughs> จึ๊ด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 เอาใหม่ จึ๊ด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 
หมอเขาก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม อยู่ข้างต้นไม้ตรงบริเวณข้างทาง เขาก็ในใจมอง ดึกๆป่านนี้แปลกใจว่าชาวบ้านเขาออกมาทำอะไรวะมันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงบริเวณ
โอ้ยอย่าไปเหยียบพี่รวยออกมาเดี๋ยวพี่รวยหนี
ตกใจก็หันไปเป็นตาลุงข้างหลัง เขาบอกหมอ ขี่เลยไม่ต้องสนใจขี่เลยไม่ต้องสนใจตรงหน้าเลยเดียวเลยหมอก็
ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ยอย่าตีพี่ทำไมล่ะ ดูพี่รวยมุด มุดอะไรนี่ หึมุดอะไร หาอะไร ฮะ หาอะไร มันมีอะไร หืม หืมมันเคี้ยว
ทิ้งท้าย หมอ เนี่ยกลางค่ำกลางคืนนะถ้าเกิดมีใครเรียกหรือว่าใครชวนออกไปไหนเนี่ยหมอต้องไปนะหมออยู่ในห้องอย่างเดียว
อย่าทั้งทับทำไมวะไอ้โตพันนี้วะ
เป็นรอบสองที่ลุงพูดกำลังจะหันหลังไปถามว่าทำไมอะลุงปรากฏว่าอีตาลุงคนเนี้ยเดินหายไปในพงหญ้าแล้ว ก็เลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถามตอนเช้าทีก็กำลังจะหันหลังกลับไปที่ห้องพัก พอหันหลังกลับไปที่ห้องพัก โอ้โหแปลกใจมากคือลักษณะ ไอ้บ้านพักมัน ไม่เหมือนบ้านพักเลยนะมันลักษณะเหมือนกระต๊อบอะ
โอ้ย
มันเหมือนเถียงนามากกว่าที่จะเป็นบ้านพักอะคือแกบอกว่ามันมุงด้วยแบบใบหญ้าอะไรเงี้ยแล้วแบบคือสภาพเก่ามาก ก็นึกในใจว่าโอ้โหนี่เหรอ บ้านพักหมอหมออยู่นี่เหรอ คือในใจตอนนั้นก็คิดว่า โอ้โห จะอยู่ได้ไหมคือในในใจคิดแล้วว่าจะไปหา ห้องพักใหม่เนี่ยมันมันก็ดึกแล้วก็จำใจอยู่ไปก่อนเดี๋ยวตอนเช้าค่อยว่ากันไหม เราเข้าไปในบ้านพัก ก็เก็บของเก็บของที่ตัวเองเตรียมมาเนี่ยก็นอนจนตอนเช้าตื่นมา
กำลังฟังเธอชอบแล้วก็เพลินลืมเล่นกับแมวไปเลย
ก็กะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้าน ก็จะไป survey หน่อยว่าเออเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงมีใครอยู่บ้างอะไรเงี้ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเข้าไปในหมู่บ้านที่คุณลุงแกพามานั่นแหละ พอไปถึงก็เจอคุณลุง ที่มารับ
พี่รวยแน่นิ่งไปแล้วหลับหรือไงนี่
ตื่นแต่เช้าเลยเนี่ย
<laughs> หลับล่ะอืมอืมพี่ยุ่งกับคิตตี้ดำๆของพี่นะ
เมื่อวานที่มารับเขา
เดี๋ยวต้องไปซักแล้วล่ะ ดำละ อ๋อ ขนนก อืม นี่ เห็นไหม อืม เราก็ว่านั่งเฝ้าอะไร
ชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง
อืมมาเอาคืนแล้วนะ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  <laughs>
โอเคหมอ
จึงจึงจึงก็จึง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 ก็จึงจึงจึง
รอบหมู่บ้านก็แนะนำว่าเป็นตานี้ตาตาขอเองหน่อย แต่มันมี แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งพี่ ทั้งหมู่บ้าน ตลอดช่วงระยะทางที่ตาลุงคนนี้พาเดินดูรอบหมู่บ้านปรากฏว่ามีแต่คนแก่ทุกคนเลยพี่ ไม่มีทั้งเด็กหรือวัยรุ่นหรือจะเป็นคนกลางคน
อ่ะอ่ะอยากเข้าอีกอ่ะ
เอาไว้ขาเข้ากันไปไงแต่ว่านี่คือแบบ
อ่ะ เข้าไหม
แก่สูงอายุ
เข้าเปล่าอืม มองเฉยเอาจะเข้าไม่เข้า อ่ะ
ถามลุงลุง
หืม ต้องให้สกรีด
แก่ลุง วัยรุ่นไปไหนอะไม่มีเลยเหรอลุง แต่ลุงคนนี้ก็ ทำการตึงๆก็ไม่ตอบครับก็เขียนเรื่องเขียนขายไปคุยเรื่องอื่น
เอาโกงตูดอีกดู เอาเอายังไง เอาออกจ้ะ ไม่ไป ไม่อยู่แล้วจ้ะ ออกแล้วจ้ะ นู่น กระโดดลงจากเตียงแล้วจ้ะ
จนถึงวันทำงานจริง
ไปแล้วทุกคน ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเก้าโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวตาขอนอนพักนะ
ก็ไปตรวจดูอาการ
เหนื่อยทุกวัน ขอบคุณที่ติดตามเด็กๆนะคะ
กลับมา
<laughs>
นั่งเขียนรายงานบันทึกอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อยก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยจนผ่านไปประมาณสักสองอาทิตย์
นี่เขาชอบเล่นอย่างนี้ นี่ นี่
มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณ
เขาชอบ
วิทยาศาสตร์
เนี่ย ไม่ว่ามือหรือเท้าเนาะ ที่เราแบบอยู่ใต้นะ เขาก็จะตะครุบอย่างนี้แหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตาเล่นกับเขาพักหนึ่งแล้วก็จะพักแล้วล่ะค่ะ นะ บายบายบุยบุยค่ะ ดิดิด <laughs> อืม ดูหน้ารูปหล่อ
ก็นั่งเขียนรายงานไป
ไหน ดูหน้าดิ ดูหน้าดิ อืม หล่อที่สุด อืม หล่อไม่มีใครเกินเลย หมั่นเขี้ยว